สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาเปิดให้ลูกค้าได้จองกับ ISEKI ห้าร้อยคันนี้นะครับเป็นรถพรวนดินและสาดดินนะครับถอดโรตารี่ได้นะครับระบบสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ ฟังก์ชันรถก็ อันนี้คือกำเลี้ยวสองข้างนะครับ ตัวนี้คือโรตารี่ อยู่ลักษณะแบบนี้จะไม่ทำงานนะครับถ้าเกิดเรา กดนะครับแล้วบีบตัวนี้ปล่อยไปนะครับ แบบนี้คือทำงานนะครับอ่า ตัวนี้คือลูกเตะสายพานหรือคลัตช์นะครับ นี่บีบนะครับไปอย่างนี้อันนี้คือตัวปลดไวกดได้เลยนะครับนี่ ด้านนี้นะครับบีบไว้คือหมุนแฮนด์ในการสาดดินนะครับต้องการสาดดินก็บีบไปนะครับส่วนด้านนี้บีบนะครับปรับสูงต่ำอ่าประมาณนี้ โรตารี่คันนี้ถอดได้กล่องโซ่กับกล่องได้ด้วยนะครับคันนี้ สีเดิมๆนะครับเก่าญี่ปุ่น ใบพวนสวยอยู่นะครับ อ่าอันนี้คือใบพวนเดิมๆนะครับจะเปลี่ยนใบพวนใหม่อะไรลูกค้าสอบถามสั่งได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับขั้นตอนแรกก็เปิดก๊อกน้ำมันนะครับอยู่ด้านล่าง เปิดก๊อกน้ำมันนะครับแล้วก็สวิตช์ปิดเปิด on off อยู่นี่นะครับ เปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็โช้คครับ กระตุกได้เลยครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ low high นะครับอยู่ด้านนี้ นี่นะครับ low high ลักษณะแบบนี้คือ low นะครับด้านนี้คือ high เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ให้นะครับ เรามาดูเดินหน้านะครับ พรวนดินที่เดิมนะครับแบบนี้ เดินหน้าลงไปเลยครับ ล้อนะครับปรับสูงต่ำได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการสูงต่ำแค่ไหนนะครับ อยู่ที่หน้างานของลูกค้านะครับ อันนี้คือเดินหน้าเกียร์หนึ่งนะครับคันนี้เป็นสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพรวนดินกันนะครับ กดโรตารี่นะครับตัวนี้กดโรตารี่แล้วก็ปรับ สูงต่ำอยู่ที่ลูกค้าเลย นะครับว่าหน้างานลูกค้าต้องการดินแบบไหนลึกตื้นยังไงนะครับแล้วก็ยกกระบังได้นะครับยกโรตารี่ขึ้นได้ เดี๋ยวช่างจะปรับนะครับ ให้ได้ระดับก่อน เดี๋ยวมาดูพรวนดินเกียร์หนึ่งกันนะครับ อันนี้คือพรวนดินเกียร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวปรับลงนิดหน่อยนะครับ อ่าไข่ตัวนี้เข้าเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ พรวนดินเกียร์หนึ่ง เหมาะสำหรับเปิดหน้าดินนะครับ ที่แข็งๆแนะนำให้ไปเกียร์หนึ่งก่อนเลยนะครับ กล่องโซ่คันนี้กลับกล่องได้นะครับเดี๋ยวจะมากลับตอนเราสาดดินให้ลูกค้าได้ดูนะครับอันนี้เป็นรอบช้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกียร์สองกันบ้างนะครับ เกียร์สองก็ตกไปที่ไฮนะครับด้านนี้ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับ สนใจนะครับสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกสามนะครับเก้าหกสี่เก้าสองเก้าหนึ่งนะครับ หรืออีกเบอร์นะครับศูนย์แปดสองนะครับหกสองเก้าหนึ่งหกสี่หนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามากลับกล่องโซ่ให้ดูนะครับ กล่องโซ่คือต้องคลายตัวนี้นะครับนี่ คลายออกเลยนะครับ อ่ะคลายแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ลักษณะนี้เรากลับแบบนี้นะครับ อ่ะกลับเข้าไปครับ ถ้าเกิดไม่เข้าให้ลูกค้านะครับหมุนใบพวนนะครับด้านล่างอ่ะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ นะครับ หมุนใบพวนด้านล่าง ลักษณะนะครับเขาจะเข้าทั้งคู่นะครับเพราะอันนี้เป็นเป็นเฟืองที่นะครับ นี่นะครับเข้าทั้งคู่เลย แล้วให้ลูกค้าไขล็อกให้แน่นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนแฮนด์นะครับ หมุนแฮนด์คือบีบตัวนี้อ่านี่นะครับหมุนแฮนด์ได้เลย ระวังสายด้วยนะครับ นะครับระวังสายเกี่ยวกันนะครับ อ่ะ ให้ลูกค้านะครับ ยก ตัวแฮนด์เกียร์ขึ้นนะครับแล้วเข้าเกียร์ได้เลยนะครับ อ่ะ แล้วยกกระบังขึ้นได้เลยนะครับกระบังตัวนี้นี่ ความสูงต่ำและหน้าดินนะครับอยู่ที่ลูกค้านะครับต้องการประมาณไหนคือปรับได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในการสาดดินนะครับ นี่ครับปรับรอบโรตารี่แล้วเขาจะไวขึ้นนะครับ เป็นแบบนี้เลย สาดดินดีนะครับเครื่องนิ่งนะครับเงียบ ที่อาจจะไม่เสมอนะครับอาจจะเอียงบ้างนะครับเพราะว่าที่เรามันไม่เสมอแต่แรกนะครับประมาณนี้ นี่นะครับสาดดินแบบนี้เลย อ่ะ อันนี้คือรอบสองนะครับ อ่ะ จะได้คลิปเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับร่องสวยๆเลยนะครับ ขึ้นสูงนะครับ ความแคบความกว้างนะครับอยู่ที่ลูกค้าต้องการที่จะ ถอดใบพรวนได้นะครับถอดชุดพรวนออกเป็นชุดเล็กได้นะครับคันนี้ ถอดโรตารี่ได้ลากสาลี่ได้นะครับอันเล็กๆน้อยๆอย่างที่ลูกค้าต้องการกันนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามมาได้นะครับที่เบอร์ศูนย์หกสามนะครับเก้าหกสี่เก้าสองเก้าหนึ่งนะครับ โอเคครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ